อ่าครับ สวัสดีครับ ผมปักนะครับ เป็นโฟร์แมน interior ของบริษัท IDEA I CAN ครับ ก็คือวันนี้จะเป็นงานในส่วนของอาการเก็บงานเพื่อที่จะเตรียมส่งมอบบ้านของลูกค้า ก็คือช่วงนี้จะอยู่ในขั้นตอนของการ ขัดโป๊เพื่อให้ผิวมันเรียบก่อนที่จะทำการลงสี ก็จะมีการใช้โป๊เหลืองนะครับ ก็คือเก็บพวกที่มันเป็นเสี้ยนไม้หรือว่าเป็นสีเป็นเม็ด หรือว่าเป็นพวกรอยต่อ ก็คือจะใช้โป๊เหลืองนะครับ ลงให้ทั่วทั้งหมดในส่วนที่มันไม่เรียบ และช่างก็จะทำการขัดเพื่อให้มันเรียบ แล้วก็จะลงสีรองพื้นก่อนหนึ่งรอบ แล้วถึงจะไปลงสีจริงครับ คือในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของอวงกบประตู สันประตู แล้วก็จะเป็นพวก คิ้วตกแต่งของตัวผนังทั้งหมดครับ ก็จะใช้เป็นโป๊เหลืองทั้งหมด จะเป็นพวกรอยต่อของตัวคิ้ว ตัวนี้ก็คือจะใช้โป๊เหลืองเก็บเหมือนกันครับ จะเป็นทั้งหมดครับ จะเป็นพวก คิ้วที่ยิงตะปูไว้ครับ ก็คือจะใช้โป๊เก็บทั้งหมด แล้วก็จะทำการขัดให้มันเรียบครับ แล้วก็จะมีในส่วนนะครับที่ทางช่างก็คือจะต้องมายิงแดบเก็บบริเวณตีนผนังหรือตีนตู้เพื่อให้มันเป็นรอยต่อระหว่างพื้นของตัวผนังตัวนี้คือมันจะเป็นสีที่ตัดกัน แล้วมันจะเก็บงานได้เรียบร้อยครับ ก็คือในส่วนนี้จะยิงเก็บทั้งผนังแล้วก็ตู้ แต่ก็คือในส่วนนี้จะมีการโปรเทคหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นเอง หรือว่าจะเป็นตัว ลูกบิดประตูหรืออะไรพวกนี้ครับ หรือว่าจะเป็นตัวบานพับ คือช่างก็จะทำการโปรเทคก่อน เพื่อเวลาการขัดหรือเวลาการพ่นสีนะครับ มันจะได้ไม่เปิดในส่วนของตัวที่เรา ไม่ได้เก็บงานหรือว่าเราไม่ได้อยากให้มันเปิดอะไรเงี้ยครับนะครับ ตัวนี้คือก็จะทำการโปรเทคไว้ก่อน กันเวลาการโป๊หรือพ่นสีครับ มันจะมาเป็นละอองสีมาโดนตัวมือจับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่ช่าง เริ่มขัดแล้วก็เตรียมขั้นตอนที่จะ พ่นสีอีกรอบหนึ่งครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของช่างที่ทำการโปรเทค โต๊ะตัวนี้ไว้ เพื่อเวลาการขัดหรือพ่นสีนะครับที่ผมแจ้งไปจะได้ไม่เปิดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอการทาสีรองพื้นของประตูนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็คือช่างได้ทำการขัดโป๊เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงสีรองพื้นไว้หนึ่งรอบครับ เพื่อเตรียมที่จะพ่นสีจริงครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงาน interior นะครับ เป็นห้องดูหนังของบ้านนะครับ คือภายในห้องนี้ งาน interior จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คือในส่วนพวกนี้ก็คือจะเป็นงานที่แบบว่าเตรียมส่งมอบได้แล้วครับ ก็คือจะเหลือแค่เก็บฝุ่นปัดทำความสะอาด งานแก้จะเหลือน้อยที่สุดครับ